ครับสวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมบอยเศรษฐีนาคราชนะครับวันนี้จะแปลกๆนิดนึงผมมาอยู่ที่วัด วันนี้วันจันทร์นะครับ8พฤศจิกายนผมจะมาเป็นเจ้าภาพในการทอดกฐินณวัดแห่งนี้อยากรู้ว่ารายละเอียดจะเป็นยังไงบ้างเอาบุญมาให้ถือว่าเป็นบุญที่ค่อนข้างจะใหญ่บุญหนึ่งเลยตามผมบอยมาเศรษฐีนาคราชมาเลยครับ เนี่ยขออนุญาตกลับกล้องก่อนนะครับเนี่ยนะครับภายในบรรยากาศภายในวัดเขาไทรอ่อนนะครับตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีนะครับในวันที่14นะครับวันอาทิตย์ที่14นี้จะมีการทอดกฐินเนี่ยนะครับ เห็นป้ายอยู่ข้างหลังนะครับอันนี้ก็คือเริ่มเตรียมงานบ้างวัดแห่งนี้เป็นวัดที่อยู่ในอำเภอเมืองของจังหวัดลพบุรีก็จริงนะครับแต่ยังขาดแคลนมากเลยนะครับปีที่แล้วถ้าใครติดตามผมบอยเศรษฐีนาคราชเนี่ยผมได้ไป มาทอดกฐินที่นี่เป็นเจ้าภาพปีแรกที่นี่เมื่อครั้งที่แล้วก็ได้สร้างโบสถ์ไปพอสมควรแล้วนะครับทีนี้ปีนี้ก็มาอีกปีหนึ่งนะครับก็เลยขออนุญาตมาบอกบุญนะครับบอกบุญนี้บางทีเนี่ยแค่อนุโมทนาสาธุบุญก็บังเกิดแล้วบางทีไม่จำเป็นต้องใช้เงินใช้ทองอะไรมากมายเลยนะครับ5 บาท 10 บาทก็ถือว่าบุญแล้วนะครับ โบสถ์แห่งนี้ปีนี้ผมตั้งใจว่าจะทำให้เสร็จนะครับกฐินนี่คือจริงๆเนี่ย หลักการจริงๆคือมันเป็นแค่ผ้าใช่ไหมฮะตามที่เรารู้กันคือถวายผ้ากฐินที่เหลือคือบริวารนะครับทีนี้ผมได้รวบรวมเงินในระดับหนึ่งแล้วที่จะมาทำโบสถ์แห่งนี้ให้เสร็จ เดี๋ยวเราเดินไปดูกันนะครับ ไปดูคร่าวๆ ก็อีกหลายแสนอยู่เหมือนกันนะครับ ปีนี้ผมทำ2วัดนะครับวัดแรกก็คืออยู่ที่สระบุรีอันนี้คือวัดที่2นะครับนี่ฮะดูภายนอกกันนะครับตอนนี้เหลือภายนอกนะครับ สังเกตดูดิบนข้างบนโบสถ์นะฮะจะมีการตกแต่งด้วยพญานาคเยอะเหมือนกันเลยทีนี้ ด้วยความศรัทธาผมก็เลยมาสร้างให้ในระดับหนึ่งนะครับ ปีนี้เอาให้เสร็จให้ได้นะครับความตั้งใจก็เลยขออนุญาตมาบอกบุญจริงๆนะครับว่า เงินทุกบาททุกสตางค์ของท่านนะครับถึงปลายทางทั้งหมดเลยนะครับไม่มีแวะครับ ใครอนุโมทนาร่วมบุญก็เดี๋ยวผมให้เลขที่บัญชีไว้เป็นบัญชีผมเองเลยนะครับไม่ต้องกลัวนะครับไม่มีเม้มไม่มี มุบมิบใส่กระเป๋านะครับทุกอย่างต้องไปทางนะครับเบื้องต้นผมบอกได้เลยผมไม่ได้มาพูดอวดร่ำอวดรวยนะครับเบื้องต้น2วัดที่ผมทำกฐินเนี่ย วัดแรกที่สระบุรีนี่ทำศาลาการประเรียนนะครับวัดที่2ก็ที่นี่นะครับวัดเขาไทรอ่อนนะครับผมได้เก็บเงินลงทุนทรัพย์ส่วนตัวนะครับ 500,000 บาทนะครับลงในการทำ2วัดนี้ให้แล้วเสร็จให้ได้นะครับที่เหลือก็คือจะมาบอกบุญร่วมกันนะครับเผื่อมีผู้ที่มีจิตศรัทธาเนี่ยฮะบรรยากาศภายในวัดครับ ให้ดูบรรยากาศทั่วไปนะครับไม่ได้อะไรมากเลยนะครับเป็นวัดเล็กๆนะครับมีพระจำพรรษาอยู่แค่ประมาณ 3-4 องค์อะไรประมาณนี้นะครับ 3-4 รูป พระนี่เราต้องเรียกว่ารูปนะครับ ไปเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ ปีนี้ก็คือจะ เทปูนข้างนอกให้เสร็จปีที่แล้วผมทำข้างในจนเสร็จนะครับจริงๆเนี่ยโบสถ์อันนี้สร้างมาหลายปีมากแล้วยังไม่สำเร็จนะครับยังไม่สำเร็จผมเข้ามาปีที่แล้วก็เอาจนข้างในเสร็จแล้วนะครับ อันนี้ก็เหลือข้างนอกเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันนะครับ เดี๋ยวเทพื้นปูนข้างนอกนะครับแล้วก็เตรียมฝังลูกนิมิตนี่เตรียมฝังลูกนิมิต เนี่ย มาไม่ยากครับใครจะมาร่วมบุญก็ได้นะฮะวันอาทิตย์ที่14นะครับที่วัดเขาทรายอ่อนอำเภอเมืองลพบุรี หรือจะร่วมบุญกับผมก็ได้นะครับปกติปีนึงเนี่ยผมจะบอกบุญแค่ครั้งเดียวนะที่ให้ร่วมทำบุญนะครับที่เหลือเป็นสะพานบุญเป็นสะพานบุญหมายความว่ามีบุญอะไรก็จะมาแชร์มาบอกกล่าวแต่นี้คือบุญง่ายๆเลย ขอร่วมทำบุญเอาง่ายๆนะครับขออนุญาตร่วมทำบุญนะครับเพื่อบุญกฐินผมมีความเชื่อว่าเป็นบุญที่ใหญ่ที่สุดนะครับในรอบ1ปีเนี่ยมีครั้งเดียวนะฮะกฐิน เนี่ยนะ เดี๋ยวก็จะมีการทำรั้วทำอะไรอีกเยอะเลยนะครับหลายแสนอยู่เหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นภูเขานะครับ เนี่ยยังไม่แล้วเสร็จครับอีกหลายอย่าง พอสมควรเหมือนกันนะครับ ข้างหน้าก็ยังไม่เสร็จ เสร็จแล้วจะได้ให้พระสงฆ์ท่านประกอบกิจได้อย่างสมบูรณ์นะครับภายในโบสถ์แห่งนี้นะฮะ ก็อนุโมทนาบุญร่วมกันแล้วกันเนี่ยดูบรรยากาศภายในวัดนะครับ โรงเรือนท่านก็ยังไม่เสร็จ อันนี้เป็นกุฏิสงฆ์นะครับ กฐินปีแล้วได้ในโบสถ์แล้วนอกรอบหมายความว่าผมทำบุญข้างนอกอีกก็ 3-4 แสนก็เป็นการเทปูนรอบ นะครับ นี่ต้องทำอีกเยอะครับ ต้องทาสีต้องอะไรอีกเยอะเลย ปฏิสังขรณ์อีกเยอะเลยข้างบนนี้ก็ยังไม่เสร็จนะครับ บรรยากาศ คือแอร์นี่ผมก็มาติดให้นะเหตุผลเอ๊ะทำไมเดี๋ยวมีคนอะไรคนค้านทำไมโบสถ์ต้องติดองค์ติดแอร์ข้างบนมันเป็นป่ามีหมามุ้ยเต็มไปหมดเลยนะครับพอหน้า ฤดูร้อนเนี่ยเปิดกระจกไม่ได้เลยเปิดกระจกปุ๊บหมามุ้ยก็จะปลิวมานะครับพอปลิวมาปุ๊บพระก็เข้ามาไม่ได้เลยคันนะครับบางทีเลยต้องทำกระจกแนวนี้นะครับด้วยพื้นที่นะครับไม่ใช่ว่า พระสงฆ์จะต้องสบายอะไรไม่ใช่ครับ มันมีที่มาที่ไปนะครับมีที่มาที่ไปหลายอย่างที่ต้องทำอย่างนู้นอย่างนี้นะครับ เลยขออนุญาตมาบอกบุญนะครับ วันนี้ผมบอยเศรษฐีนาคราชก็ขออนุญาตบอกบุญแค่นี้แล้วกันนะครับสำหรับผู้ที่มีจิตศรัทธาจะร่วมบุญกับผมก็กราบเรียนเชิญแล้วกันนะครับยังมีเวลาถึง เช้าวันที่14เลยนะครับ ขอบคุณมากขออนุโมทนาร่วมบุญด้วยกันขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดก็สมปรารถนาร่ำรวยเงินทองร่ำรวยทรัพย์สินนะครับจากผมบอยเศรษฐีนาคราชณวัด เขาทรายอ่อนอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีครับมาสร้างบุญร่วมกันครับสาธุครับ พญานาคทั้งหมดเลย